อืม เพราะไม่งั้นไม่ทันอ่ะนะคนเขาคนเดียวไม่ทัน
ไม่ได้เพราะว่ายำด้วย
เออ เออ
แต่ว่าก็มีเงินจะซื้อเตาแบบเตาที่แบบแก๊สด้วยไฟฟ้าด้วยไง
เออเตาที่เขาเหมือนอ่า ใช่ไง
ละ10หมดเลยเหรอครับ เอา อันเนี้ยนะต้องเอาปีกไก่บนเนี้ยแล้วนะอันนี้ไก่ไม่มีกระดูกฮะ
อืม
เอาไงดี อันนี้น่าจะมีแบบนี้เนาะ <laughs> มีอันนี้เหมือนกันไหมฮะ
เอาอย่างละชิ้น
เอาอย่างนี้
ไก่ดีไก่
ไป นี่
เนี่ยไปเอานี้ไป
เอา
เผื่อจะได้แลก
เดี๋ยวดิ
เออ
นี่แล้วกันครับไอเนี่ยไก่ไม่มีกระดูก